ดูแพงไม่เท่ากับเป็นคนที่แพงด้วยคุณค่าข้างในครับสามเทคนิคการเป็นคนที่แพงจาก inner ที่เท่แบบไม่ใช่แค่การแต่งตัวให้ดูแพงเท่านั้นครับ การแต่งตัวเนี่ยเหมือน packaging นะครับที่สามารถสร้างโอกาสให้คนมองเห็นแล้วก็ประทับใจเราได้ครับ แต่จริง ๆ มันก็เป็นเหมือนกับเปลือกที่ห่อหุ้มเราเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ดูแพงคำพูดคุณก็ต้องแพงด้วย ก่อนจะพูดนะครับเราต้องรู้จักฟังก่อนแล้วก็คิดก่อนที่จะพูด การพูดไม่ใช่เรื่องยากครับ บางคนพูดเยอะอาจจะไม่ได้น่าฟัง การพูดสามารถสะท้อนได้ถึงทัศนคติและความคิดที่เรามีต่อผู้อื่นครับสองนะครับเคารพตัวเองและสร้างขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจนครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราเคารพตัวเอง เพราะว่าเราอะเข้าใจตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมีเส้นที่เราขีดเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเราหยิ่งนะครับ มันแตกต่างกับความหยิ่งนะ คุณแค่ต้องการเมตตาตัวเองและ protect ตัวเองครับ เวลาที่เรามองตัวเองแบบไหนนะครับ คนทั้งโลกจะมองคุณแบบนั้นเสมอสามมีเป้าหมายในชีวิต และรู้ความต้องการของตัวเองครับ พอเรารู้เป้าหมายของชีวิตนะครับ เราจะไม่อะไรก็ได้ และอะไรที่ไม่ใช่เราจะไม่เอาครับ ยกตัวอย่างอย่างเรื่องของการแต่งตัวอย่างนี้นะครับ พอเรารู้แล้วครับว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนสไตล์ไหนเราอยากสื่อสารอะไร เราจะไม่ลองอะไรที่แบบไม่ใช่เรา คุณจะเลือกทำแต่ในสิ่งที่มีความหมายต่อคุณเท่านั้น อะไรที่ไม่มีความหมายเนี่ยคุณก็จะไม่เสียเวลากับมัน การแต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยดูแพงมันง่ายเลยครับ แค่เอาเสื้อผ้ามาใส่ทำให้เปลือกของเราเนี่ยมันดูแพง ไม่ว่าจะด้วยสไตล์การแต่งตัวหรือว่าสินค้าแบรนด์เนมนะครับ แต่ inner ข้างในนะครับในเรื่องของการเห็นคุณค่าของตัวเอง การวางตัวความชัดเจน สิ่งเหล่านี้แหละครับคือความแตกต่างระหว่างคนที่ดูแพงกับคนที่เป็นคนที่แพงด้วย inner จริงๆ